แล้วแหวะนี้ครับทุกคนโอ้โห mushroom ทั้ง mushroom ทั้ง pepper ครับโอ้โหแอดมินแจกให้โคตรเยอะเลยครับ
แจกอะไรพี่
เขาแจกผลไม้ไปดูในสต็อกดิ
เออคือ
พริก แล้วก็โกโก้แล้วก็เห็ด โคตรโหดเลยครับ โหดจัด ลืมเปิดคลิปแต่ไม่เป็นไร ตัดเลยครับอีก13 นาทีอัปเดตครับ โคตรโหด
เหลือ
เท่าไหร่
พี่จำ500 ล้านได้ไหมตอนนี้
หาตังค์ให้กัน
ตัวอะไรอ่ะ
พึ่ง
พี่ได้มา
ใช่ เอาไปขาย โอ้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 
อะไรอ่ะพี่ มันได้แค่20,000นะพี่
โอ้โห
เดี๋ยวหนูลองเอาต้นถั่วไปขาย เฮ้ยไม่มีดิ ต้นถั่ว
อะไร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 พี่แกเป็นไร เกมโหดมาก มันนี่ อีโมจิโมจิ เชด โอ้ เขาเสกเขากำลัง ฟ้าผ่าเปี้ยง จริง
ของหนูโดนน้อยมาก
สุกันไม่โดนเลย
โอ้พี่
มันโดนอยู่หน้าสวนแต่ผลไม้สุกันไม่โดน ถ้าเป็นโดนก็อันเก่าอะ เสียใจไม่โดน ของสุกันไม่มีโดนเลยมีแต่อันเก่า one more spec chip
เฮ้ยพี่มีต้นแคนดี้ด้วย
spec chip
อันนี้ต้นอะไรเนี่ย
มันเป็นต้นอะไรสักอย่างต้นพีช
อันเนี้ย
ค่ะต้นพีช ลูกพีชอะลูกพีช อุ้ย10 นาที อุ้ยอุ้ย
ทำไมต้นพี่
black hole
คืออะไรอ่ะ คืออะไร
spec travel black hole เฮ้ยอะไรอะ
แล้วหนูจะวิ่งไปตรง ก้อนหินว่ามันไปได้
ได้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 ไปได้ไปได้อุ้ย อุกกาบาต
อะไรอ่ะพี่ อะไรขาย
ไม่ เขาบอกว่า Easter egg อะไรสักอย่างนี่แหละ น้องอยากได้ก้นไก่อีกแล้วอ่ะ
มันติดอะไรพี่
ไม่รู้อ่ะสุกัสกำลังกระโดดอยู่บนหินอ่ะ
ทำไมเขาทำหน้าโชคร้ายอ่ะ ครับพี่
มอง
พี่การทำไมเขาทำหน้าโชคร้าย
ไม่รู้อ่ะเขาทำหน้าชั่วร้ายเอ้ย
กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วพี่มันไปโดน
โอ้มาแป๊บเดียวเอง
ปังปอนตกแมป
เฮ้ยชีสของสุกัสติดอันนึงของสุกัสติดอันนึง
ไหน
ต้นถั่วต้นถั่ว นี่
เออ
ชีส โคตรโหดอ่ะ
ติดอันเมื่อกี้เหรอ
เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ย
แล้วนี่หนูขึ้นไม่ได้
คุณเท่าไหร่วะ เอ้ยเอามาอีกแล้วมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
พี่ของหนูติดไหมอ่ะ เฮ้ยหนูติด พี่หนูติด
เชส มันเขียนว่ากาแล็กซี่ปะ
เนี่ยพี่ลองอ่านให้ดูดิ
อ่าใช่ใช่ใช่
ชื่อว่า MUS ใช่ไหม
ไม่น่าใช่ละ
พี่ดูหน่อย
มันต้องเขียนกาแล็กซี่อ่ะตัว G ขึ้นต้นอ่ะ ไปไป ไป
พี่ต้นพริกหนูยาวอ่ะ พี่ต้นอันนี้หนูโดน
ชีส
หนูอยากโดนเหมือนพวกพี่อ่ะ ทำไม
ดิสนีย์สต็อก
ฮะ
โอ้ย กำลังบินเลย ไม่รู้อ่ะเขาบอกสต็อกถัดไปอ่ะ
ต้องอดไป
ไม่รู้เหมือนกันขออนุญาตตัดไปเหตุการณ์สำคัญสำคัญนะคะทุกคน
ไปไหน
แซมเขากำลังจะไปเที่ยว
ที่ไหน
เขาจะหยุดพักร้อน summer
จุดสปอนซัมเมอร์
summer อ่ะพัก summer
เขาจะพัก
ใช่เขาจะหายไปไม่รู้ว่าจะหายไปตลอดกาลหรือเปล่า
ไม่เสีย 7 8 9 10แล้วก็
ชีสซูกัสมาแล้วอยู่ไหน
อยู่ไง
ลองเอาไปขายดูเผื่อได้ราคาเยอะ
ก็ได้ราคาดี
ไม่เป็นไรชีสขาดตังค์ ชีสขาดตังค์ ชีสเอาไปขายเลย
400 ล้าน
เอาไปขายเลย
4 ล้าน
เออดีดีเอาไปขายเลยเอาไปขายเลย
รับได้แล้ว วันนี้ก็ดีนะ
ของแจกใครๆก็ชอบ
พี่จะหนูลองเอาต้นใหม่ไปขาย
โอเค
ต้นอันเนี้ยที่เราเคยได้
อืม
เบบี้
โดนด้วย
เก็บต้นหนึ่งนะ
สุกจะเออ Ember Lily
แล้วก็ลิลลี่
ดอกรองสุดท้ายอ่ะรองจาก sugar apple อ่ะ Beanstalk
ได้3.9 บาท
Beanstalk Beanstalk พี่ชาย Beanstalk
ขาย
โกโก้ก็ขายพี่ชาย โอ้แซม แซมใจดีจัด โอ้แซม ขอบคุณมากแซม
ได้ต้นอะไร
อ่ะ mushroom มาอีก mushroom อ่ะ grape อีก grape อีก อ่ะ mango อีก mango อีกเออ dragon มาไหม dragon มาไหม
พี่
ขนาดนี้ อ่ะ มา dragon มา dragon มา โคตรโหดเลยพี่ โหแคคตัสมาแคคตัสมา
แต่แค่ตัด หนูไม่ซื้อนะ
เออ
มีเยอะแล้ว
แซม is pooing ไม่นะแซม
เขาบอกแล้วเหรอ
Ember Lily อีกแล้ว
วันนี้
โอ้ย แม่ขออีก5 นาทีแป๊บหนึ่งใกล้อัปเดตแล้ว
เขาส่งอะไรมาอีกอ่ะ
โกโก้นัท โอ้
ชาติ ชาติมีตังค์100ไหม
1 นาทีสุดท้ายครับทุกคน1 นาทีสุดท้ายโคตรโหดเลย โคตรโหดโคตรโหด โหดมาก
พี่ตกธงคืออะไรพี่
ไม่รู้ไม่รู้ เย้ ใช่พี่ชาย20 ล้าน Grow Garden Community has joined it again. เย้ดีใจ ดีใจดีใจ หน้า18วิสุดท้าย
จะได้อะไรเหรอพี่
อัปเดตไง แก้ววันนี้ครับ 20วิสุดท้าย รอดูอัปเดต The Summer
กินข้าวกับอะไร
กินข้าวกับไข่ตุ๋นฮะ
อืมไข่ตุ๋นอย่างเดียว
ไข่ตุ๋น
กินไข่ตุ๋นเปล่าๆเหรอ เหรอ
ใช่
แล้วเหลือตังค์ปะเนี่ย
ตังเหลือ
เอาเลยพี่ พอแล้วเร็วๆได้อะไรกิน เพิ่งมาเพิ่งมาเหรอ เก็บร้านเดี๋ยวนี้ เพิ่งเสร็จลูกค้าก็เพิ่งลุก
อือหือ
มันเหมือนเด็กติดเกมเลยเดี๋ยวจะไม่ได้เล่น ติดโทรศัพท์ เย่
Goodbye ก็แค่นี้แหละ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย